เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี เรายังเจอกันเจอกันที่เดิมได้เติมทุกอย่างจากใจที่ดี ได้มีพลังแข็งแรงเข้มแข็งได้กว่านี้เพิ่มพูนด้วยวันเวลา ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี
สวัสดีครับ
เรายัง
น้องถังเต็ม
แล้วมาเติมทำไมครับ
เอาออกจะได้เติมเต็มถังไง
โอ้โห ตลกจริงเลย
ได้มีพลังแข็งแรงเข้มแข็งได้กว่านี้เพิ่มพูนด้วยวันเวลา
เอาเบอร์เลยป่ะ ได้
นี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ใน
ถังเต็ม
โอ้โห ยังเล่นมุกเดิมอยู่เลย ปั๊มเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วหน้าคุณพี่นี่ไม่คิดจะเปลี่ยนใช่ไหม
อ๋อ ไม่อะครับ
โอ้โห นี่ไม่ได้แม่เลยนะเนี่ย
แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป